สวัสดีครับ ผมบอสเกมเมอร์เช่นเคยนะครับ วันนี้จะมา อืม มาฆ่าไอ้เพนกันนะครับ เพนตุตะนะฮะ ก็เราต้องไปหาฉี่เฉยๆก่อนนะฮะ เดี๋ยววะ เฮ้ยฉี่เฉยๆว่าไงเราเราปี แกพร้อมตัวไอ้แกเตรียมตัวยังที่จะไปฆ่าไอ้เพนตุตะ ข้าเตรียมตัวตั้งนานแล้วแกเพิ่งไม่รู้ไอ้ควาย อ้าวเดี๋ยวว่าแกจะไฟวะ ไม่เอาดีกว่าเราเตรียมตัวไปฆ่าไอ้เพนดีกว่า อ๋อได้โอเคงั้นนะ งั้นเราก็ไปกันเลย
บินไปกับความรู้สึกที่สวยงาม
เดี๋ยวข้ากินอาหารก่อน
ดื่มด่ำกับสุนทรี
ชินเฉยข้าขอโทษแก
ล่องลอยไปกับความ
ชินเฉย
ที่งดงาม
อะไรข้าขอโทษที่ข้าต้องฆ่าแม่แก
หัวใจของการเดินทางในทุกสัมผัส คือความงดงามของการเดินทางในทุกเที่ยวบิน การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
มาเราจะไปฆ่าไอ้เพนตุตะกัน
มาเล่นสนุกกับผมกันไหม โดฟบอกว่า เริ่มเลย
คลิปนี้นะครับใครที่ชอบกดไลค์นะครับหรือ
อวดว่าผมของคุณทำได้ทุกทรงที่อยากทำ
ชอบมากๆกด subscribe นะครับ
ไม่ว่าจะดัด
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับวันนี้เราจะมาฆ่าไอ้เพนตุตะกันนะครับ
ดึงผม ยีผมหรือแม้แต่ย้อมสีผมใหม่ ไม่ต้องกังวล ด้วย Dove Intense Repair ที่มี Keratin Repair Active ซึมซาบเข้าสู่เส้นผมอย่างล้ำลึกและช่วยฟื้นบำรุงผมเสียจากภายใน
เราต้องรอมันออกมาก่อนนะครับเจอละ กี่ตัววะ
ให้คุณมีผมที่สวยพร้อมสนุกได้ทุกทรง Dove Intense Repair
เพน ฮัลโหลเพน แกยังตายซะเถอะ
ร้อนจัง
แกขโมยตังค่าใช่ไหม ถ้าขโมยแล้วก็ทำไมวะ
ใหม่จากโฟร์โมสต์ Coconut Delight ครั้งแรกของนมโฟร์โมสต์ประสานกลิ่นมะพร้าวอ่อน
จะหนีไปไหน อ๋อ แกสู้เหรอ สู้เหรอ
ใหม่โฟร์โมสต์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Coconut Delight
เออ ฮ่าฮ่าฮ่าจบสักทีเพน
ทำไมผิวยังดูใสอยู่เลยล่ะ
สมน้ำหน้า
นี่ไง
ใครที่ชอบกดไลค์นะครับชอบมากๆกด subscribe นะครับหรือว่าใครที่อยากดูคลิปต่อไปกดติดตามนะครับ ก็ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่สองนาทีนี้นะครับก็
สามสิบ
มันไม่มีเวลาอ่านแล้วนะครับก็สวัสดีไอ้ก็คลิปหน้านะครับก็จะมาเชิญฉี่เฉียงนะฮะ ไปฆ่า ไอ้เพนได้นะครับเหมือนเดิมถ้าไอ้เพนมีหลายคนนะไอ้เพนตุตะนะฮะ ผมก็ขอจบคลิปไว้เอ่อเพียงเท่านี้นะฮะสวัสดีครับ